นะครับท่านผู้ชมโดยรอบนี้นั้น ไม่ค่อยได้มาทักทายท่านทั้งหลายเลย ตอนนี้ก็ต้องสวัสดีทั้ง 6 คนนะครับโอ้โห ประชาชนมากอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวตอนนี้ถึง 6 ชีวิตก็สวัสดีท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งโดยก็มาอย่างเดิมเลยทีเดียว โดยพี่ฉัตรพีคุณฉัตรพี เข้ามาเป็นคนแรกอีกแล้วครับท่าน ส่วนพี่มานพโพเหลือก็สวัสดีด้วยพี่วัฒนาก็สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชม เหนื่อยเดี๋ยวพักก่อน โดยเมื่อกี้เตรียมสคริปต์ไว้พร้อมแล้วครับท่านในการที่จะแถลงข่าวหรือว่าแถลงเรียนไขในอีกสักครู่นี้ซึ่งเวลา 18:30 น.นี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าผมจะแถลงเรียนไขเรื่องอะไรบ้างโดยตอนนี้ท่านทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินกันเลยทีเดียวดูประชาชนที่นั่งมองผมอยู่ตรงนี้ก่อนครับท่าน6ชีวิตกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันตอนนี้แต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้หลังจากที่คลิปของผมนั้นมักจะติด1ในมาแรงคนอื่นนั้นเขา30ในมาแรง4ในมาแรง5ในมาแรงแต่ของผมตอนนี้ติด1ในมาช้า2ในมาช้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็ตอนนี้มันก็ยังขึ้น7คนอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรกับมันดี โอ้ย สงสัยท่านทั้งหลายจะหลั่งไหลกันไปฟังที่อื่นแล้วหรือไม่อย่างไรอ๋อลืมไปว่าโอวิวกำลังใกล้จะมาก็ลืมเสียบมาอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้เอาใส่เสื้อผิดสูตรอีกแล้วใส่สูตรผิดตัวอีกแล้วโดยไม่มีคอมเมนต์เลยเว้ยเฮ้ยทำไมคนมันหายไปหมดเนี่ยก็ขึ้นมา7คนนะครับท่านสวัสดีท่านทั้งหลายอีกครั้งเดี๋ยวลืมใส่เปลี่ยนชุดสูตรผิดโดยวันนี้สถานการณ์ทางการเมืองเต็มไปด้วยความร้อนระอุนะครับท่านผู้ชมโดยชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็ได้ออกมาจวกรัฐบาล บ่มว่าถ้าเกิดสมมติมีวัคซีนนั้นนักคอมคงยังอยู่คงจะไม่รีบด่วนจุดๆไปไหนแล้วก็ได้มีท่านทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามา inbox บอกว่าทำไมถึงต้องเป็นนักคอมทำไมถึงไม่เป็นในลุงอีกคนนั้นโดยนักคอมควรอยู่ส่วนอีตู่ควรตายหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะ ผมก็จะพยายามเดินไปบอกเขาหลังจากที่นับตีประชาชนแล้วนั้นก็รู้สึกว่าจะหุบปากดีกว่าเพราะว่านับดูแล้วตีนเยอะเหลือเกินถ้าเกิดผมจะต้องไปปกป้องพลเอกประยุทธ์นั้นก็เป็นการสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งคิดมากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวสวัสดีทั้ง9ท่านทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย9คนพี่อุมาพันธ์ก็สวัสดีด้วยครับพี่ส่วนพี่มงคลตอนแรกก็อาจจะเกือบอ่านเป็นมงคลกิจแล้วก็สวัสดีด้วยโดยมงคล นามสกุลพี่นี่คุ้นอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวพี่พรณพัฒน์ล่าโนสวัสดีด้วยนะครับท่านแล้วก็พี่ชิสะชาบูคนหวังดีแล้วก็พี่บอย2520แฟนคลับประจำช่องนัทวิวอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วตอนนี้โดยถ้าเกิดผมมีโอกาสนั้นจะทำโล่ FC แห่งปีให้พี่เลยก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการแล้วก็มิตรสมิธ สวัสดีด้วยนะครับท่านผู้ชมคนเยอะเหลือเกินแม่มึงเอ้ยอะไรกันวะเนี่ย11คนโอ้ เมื่อกี้7เมื่อกี้6อันนี้11คนก็ไม่เป็นไรนะครับท่านจะเป็นอย่างไรนั้นก็สุดแท้แต่รอบนี้นั้นมารอบพิเศษเดี๋ยวต้องเตือนท่านทั้งหลายก่อนเพราะว่ารอบจริงนั้น16ไม่ใช่กี่โมงอะ 18:30 น.ต้อง สวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์โอวิวเพจ Voice TV จบไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์แล้วก็อนุทินให้มาดื่มกาแฟโอเวอร์วิวตาจะได้สว่างคิดเรื่องโควิดจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็อาจจะหายไปจากหน้าเสือหน้าโลกนี้เลยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้ครับท่านโดยกาแฟโอเวอร์วิวมีแล้วแต่ว่า nut view ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นบอกว่าเศรษฐกิจดีก็ดีจริงๆแต่ว่าดีที่ว่านี้คือดีไม่มีจะแดกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พี่ธนาวดีก็สวัสดีด้วยพี่นิดนุดาแฟนคลับอย่างเป็นทางการเนิ่นนานเหลือเกินสวัสดีด้วยครับผม ก็คอมเมนต์มาจะค่อนข้างน้อยเป็นประจำอยู่แล้วเอามาอีกแล้ว คุณลิสนิวเป็นไงบ้างโดยได้ทำการกรอกรับไอ้ละวะโล่เงินนี้ไปหรือยังโดยวิธีการกรอกนั้นก็ไป search ใน YouTube ดูได้นะครับพี่ลิสนิวแล้วก็มันจะมีให้กรอกแล้วก็จะให้เราเลือกว่าจะให้ใส่ชื่อช่องว่าอะไรแล้วก็ใส่เข้าไป ก็ไม่ทราบว่าพี่จะได้โล่มาหรือยังโดยโล่อันนี้นะผมได้มาตั้งแต่ ตอนทำ YouTube ตอนแรกๆใช้เวลา1เดือน26วันจากศูนย์ไม่ใช่จาก700คนติดตามพุ่งขึ้นไปสู่ 100,000 คนติดตามกันเลยทีเดียวนั้นก็ต้องขอบคุณท่านทั้งหลายด้วยสำหรับโล่อันนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นของผมแต่อย่างใดถ้าเกิดไม่มีท่านทั้งหลายนั้นมากดติดตามโดยช่วงนี้หีบศพเนี่ยเป็นพิเศษแต่วันก่อนนั้นก็ออกมาปกป้องพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันจะออกมาเพื่ออะไรหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆตอนนี้นั้นเข้าสู่ปรากฏการณ์รีวิวข่าวก่อนที่จะเข้าในรอบ 18:30 น.โดย 18:30 น.นี้เตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมือว่างๆก็เอื้อมไปกดด้วยนี่ปุ๊บ อันนี้ปั๊บ ผมก็ปักหมุดรอไว้แล้วก็ต้องแชร์ก่อน ไลฟ์สดก่อนเข้าข่าวถูกป่าวะอ๋อถูกแล้วมันก็จะมาโผล่หน้านี้ส่วน ตอนนี้เราก็ต้องแชร์อันนี้ปุ๊บมานี่ครับท่าน ก็จะได้เป็นลิงก์เลยน้องนัทรู้ทันคนดูอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วไม่อาจจะรู้ทันได้แล้วก็หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งยิ่งเห็นยิ่งลักษณ์อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นตอนนี้ก็ได้มีไอโบ้ครับท่านได้ออกมาสวนหลังจากที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นออกมาส่งกำลังใจให้กับกลุ่มแรงงานในวันที่เกิดปรากฏการณ์โควิดนี้ รอบ 18:30 น.พบกันลิงก์นี้เลยครับ ก็ต้องเอาลิงก์แปะไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยตอนนี้สถานการณ์การทำ YouTube ของผมนั้นก็เริ่มที่จะต้องหาอาชีพเสริมแล้วตอนนี้โดยเศรษฐกิจดีเหลือเกินโดยตอนนี้แทบจะแดกฝาบ้านกันแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายหากอยากสนับสนุนนั้นก็สนับสนุนกันเข้ามาได้หรือไม่สนับสนุนนั้นก็แล้วแต่ที่ 075-366-1077 แล้วก็วันนี้พี่ดำลงแหมดันจะไปอ่านเป็นรามนรงค์ได้ไงนั่นมันเป็นนามสกุลของธัญญาเลศนะครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีโดยสถานการณ์วันนี้เต็มไปด้วยความคุกรุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจนั้นคือว่า ได้มีประชาชนบางกลุ่มนั้นเข้ามาถามว่า น้าค่อมเสียชีวิตนี่มันเกี่ยวอะไรกับการเมืองโอ้ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบเขาอย่างไงดีนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดการเมืองดีนั้นท่านคงจะได้ฉีดวัคซีนไปแล้วผมคงได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเหล่าบรรดานักแสดงตลกสลิมลูกทุ่งอะไรต่างๆนานานั้นไอ้สลิมลอดช่องต่างๆนานานี้ก็จะได้ฉีดไปแล้วนั้นแต่สาเหตุที่ไม่ได้ฉีดนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการเมืองส่งผลให้นักคอมนั้นเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความอัปยศอดสูอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจโดย นักคอมก็ได้ทำการเผาแล้วแต่ว่าเผาที่ว่านี้คือเผาอย่างเดียวดายมีแค่ลูกสาวคนเล็กคนเดียวที่ได้เข้าไป แต่ว่าอยู่ในระยะห่างนะครับท่านผู้ชมจากวัดบวรหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนั้นโดยแม่เมียของนักคอมนั้นก็โดนกักตัวเพราะโควิดแล้วก็น้องชายน้องอะไรสักอย่างก็โดนกักตัวเพราะโควิดอีกด้วยนั้นก็สรุปคือสร้างความสะเทือนใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเพราะว่างานศพที่ใดนั้นเป็นได้แค่แขกรับเชิญแต่อันนี้เป็นไม่ได้แม้แต่แขกรับเชิญ ทั้งที่เป็นคนในครอบครัวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นโควิดนี้ก็ถ้าเกิดสมมติมีใครรีบด่วนตายไปเพราะโควิดนี้เขาก็จะเอาผ้าเอาถุงซิปล็อก3ชั้นเอามาสวม แล้วก็ไอ้นั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เผาเลยไม่มีการสวดอภิธรรม5วัน7วัน100วันนั้นไม่มีแต่ของไอวี มันจะมีหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจโดยตอนนี้วีมันหายไปเลยเว้ยแล้วก็ส่วนชูวิทย์กับมนวิสิทธิ์ก็ได้ออกมาเหน็บรัฐบาลส้นตีนไม่ใช่อุ้ยรัฐบาลถ้าเกิดนักคอม ยังอยู่คงจะเอ่ยคำพูดคำคุ้นถูไอสัตว์ถึงรัฐบาลเพิ่งตื่นแล้วก็ถ้าเกิดมีวัคซีนมากพอหรือว่าได้ฉีดไปแล้วนั้นนักคอมก็คงจะไม่รีบด่วนเดี้ยงไปนะครับท่านผู้ชมส่วนสรยุทธสุทัศนจินดาคู่ปรับของไอ้นักข่าวสลิมลอดช่องหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจได้โดยก็ยังคงฮอตฮิตอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวสำหรับสรยุทธโดยสรยุทธคืนจอวันแรกเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เปิดใจมือสั่นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณไบร์ทพิชยทันนะครับท่านผู้ชมที่ได้ ทุ่มเททำงานช่วง 5 ปีที่ผ่านมาตอนที่พี่ยุทธไม่อยู่ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆโดยผมอยากจะบอกท่านทั้งหลายเหลือเกินแต่ว่าเก็บอำพัมพนึงไว้นานแล้วโดยเมื่อสมัยปี 2014-2015 นั้นเรื่องหน้ามาจนถึง 2019 เลยก็ว่าได้น้องไบร์ทนี่เป็นคนที่ผมชอบมากอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวรูปใน Instagram รูปใน Facebook นี้ผมเซฟมาเป็นพันๆรูปแต่หลังจากที่แต่งงานกับโตศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ทำให้ผมสะเทือนจิตสะเทือนใจอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็มีเรื่องราวกี่เรื่องวันนี้แล้วก็โควิดวันนี้บวกเล็กน้อยถึงปานกลาง 1,891 รายนั้นไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่ปัญหาตอนนี้คือตายหนักเพิ่มขึ้นทำลายสถิติ 21 รายแล้วนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าด่วนตายกันไปจำนวนมากแล้วสำหรับโควิดวันนี้นั้นแต่อันนี้ไม่ได้มาอ่านข่าวและคนก็น้อยอย่างสุดติงกันเลยทีเดียว พูดพร่ำมาตั้งนานแม่มึงเอ้ย130 กว่าคนนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไร130 กว่าคนนั้นผมก็ ยังต้องขอบคุณท่านทั้งหลายที่หลั่งไหลเข้ามาโดยตอนนี้อาจารย์ศิโรตม์ก็คงจะมาแล้วส่วนพี่ลิซ่าเขาบอกตู่โกหกไปวันๆโดยตอนนี้ไม่รู้มันหลั่งไหลเข้ามาในหัวได้ยังไงก็ไม่รู้โดยนักคอมควรอยู่ส่วนไอ้ตู่ควรตายนั้นมันติดอยู่ในหัวกระบาลผมอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวส่วนพี่ต้นกทมก็สวัสดีด้วยครับพี่บอก220อ๋อไม่ทราบว่าหมายถึง EA หรือเปล่า EA นั้นมาตรา220 420อะไรกันนั้นก็ช่างกับแม่มันไปก่อน ก็โอ้โห รอฟังข่าวจากคุณนัทเช่นเคยค่ะขอบคุณครับผม ลิสนิวหายไปไหนแล้ววะเนี่ยก็ขอภาวนาให้พี่ได้โล่ไวๆนะครับเพราะว่าเพิ่งไปเปิดเจอใน Messenger ตอนนี้โดนสลิมลอดช่องนั้นมันเข้ามากวนส้นตีนอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรอ๋อคนดู220อ๋อนึกว่า250สวนะครับท่านผู้ชมโดยอาขาดอีกนิดเดียวแล้วอาจจะเข้าไปถึงขั้น250สวัสดลอดช่องแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจส่วนเมื่อไหร่จะถึงคิวนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่าน เป็นกำลังใจน้องนัทสู้ๆพี่ Oppo A5 ขอบคุณครับพี่ทอยบิ๊กก็ขอบคุณด้วยอยากให้ลุงติดเหมือนนักคอมไวๆจังพี่นิตุดาพูดแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยผมไม่พอใจนะ มันน่าจะไปก่อนซะตั้งนานแล้วสำหรับไอ้ตูใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่อุ้ยแต่มันยังไม่ตายครับท่านจะออกว่าตายแล้วตายแล้วนั่นก็ยังไม่ได้ ก็อ๋อ ช่องอื่นเขาคนฟังทีหนึ่งเป็นพันบางช่องนั้นก็เป็นหมื่นนะครับท่านผู้ชมช่องผมทำสถิติ250แล้วตอนนี้ซึ่งจะหมายถึง250สวะสวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์มันก็ยังออกมาพร่ำแพร่มอยู่ชั่วนาตาปีไม่ตบไม่ตีก็จะไม่ดีขึ้นเลยหลังจากที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ส่งกำลังใจให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานผ่านวิกฤตโควิดแนะประยุทธ์มึงรีบไปตายไม่ใช่แนะรัฐบาลพัฒนาศักยภาพนะครับท่านผู้ชมโดยศักยภาพน่าจะพัฒนาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจ Hello you ทำ do you yes no okay good night ผมก็นึกถึงคำพูดนี้ขึ้นมาเฮ้ย yes no okay good night นี่อาจจะหมายถึงใครบางคนซึ่งเป็นผู้ชายบอก yes เมียก็บอกว่า no ไอ้ผู้ชายก็บอกโอเค good night หรือกลับไปนอนนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวแต่อย่างใดก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอีกครั้งส่วนคุณใจหวังบอกหมาหลง คนชงโบราณว่าเลี้ยงไม่เชื่อเช่นเดียวกับไอ้โง่ นกสองหัวหมาสองลามเอ้ยหมาสองลังห้ามคบเด็ดขาดก็มีอีกอันนึงด้วยห้ามคบเด็ดขาดเลยพวกหน้าก้อคอสั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นไทยหยิกนั้นไม่ทราบว่าหมายถึงไอ้สีหรือเปล่าโดยสีที่ว่านี้มันอาจจะเป็นงูเห่านะครับท่านผู้ชมสีพาสเทลหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจพี่ฮาน่าไม่ทราบว่าฮาน่าจักรพงศ์ซึ่งเป็นภรรยาของฮิวโก้จุลจักรหรือเปล่าขนาดผมเป็นผู้ชายนั้นยังต้องเหลียวเลยแล้วก็อีกคนนึงก็โดมปกรณ์ลำแม่มึงเอ้ยอยากจะแลกหัวกระบาลมาสักแป๊บนะครับท่านผู้ชมสัก 2-3 วันก็ได้เปลี่ยนหัวผมกับโดมปกรณ์ลำหรือว่าฮิวโก้ก็ได้นั้นคงจะฮิตฮอตอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวส่วนพี่เบจีน่าก็สวัสดีด้วยหลังจากที่ครั้งก่อนอาจเป็นเบญจรัตน์มาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียว PW สวัสดีครับพี่ดีใจที่มาจัดสดแล้วโดยจัดสดได้ตั้งนานแล้วตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมเพราะว่าโดนค่าลิขสิทธิ์ไป 350 เหรียญนะครับท่านผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทยรวมค่าธรรมเนียมที่จ่ายผ่านพร้อมเพย์ด้วยนั้นก็เท่ากับว่าโดนไป 11,700 กว่าบาทซึ่งก็ทำให้ผม มุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ส่วนพี่สว่างก็บอกติดตามคุณนัทตลอดเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับผม มันมากๆอันนี้ยังไม่มันครับพี่โดยมันที่ว่านี้ไม่ใช่มันสำปะหลังแต่อย่างใดแต่ว่ารอบที่จะออกมาแต่เดี๋ยวนั้นก็คืออันนี้ส่วนพี่ AABB นี่ไม่ใช่ไม่ทราบว่าเป็นพี่นินเอ้ยไม่ใช่พี่นันหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อันนั้นผิดอันไว้เฮ้ย แต่เดี๋ยวคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เข้าไปดูเมื่อกี้กดผิดมันก็ยัง 200-300 อยู่ก็ยังพอใช้ได้แล้วก็ตอนนี้อาจารย์ศิโรตม์กำลังแรปอยู่เลยมึงเดี๋ยวตอนเย็น 18:30 น.กดบนลิงก์ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ปึ๊บ 18:30 น.พบกันลิงก์นี้ อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าแต่เดี๋ยวไลฟ์สดนี้นั้นผมก็จะ ลบมันทิ้งไปก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้แค่มาทักทายเฉยๆโดยตอนนี้สถานการณ์ก็เต็มไปด้วยความดุเดือดเลือดพล่านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้ที่แน่ใจนั้นเป็นวันหยุดวันแรงงานครับท่านโดยตอนนี้ประชาชนทั้งหลายนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาโดยก่อนที่ผมจะไลฟ์สดนี้ยอดดู48ชั่วโมงย้อนหลังนี้นาทีหนึ่งลงไปเหลือ14ครั้ง15ครั้ง แต่พอไลฟ์สดนี้ก็ต้องขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวขึ้นมาเป็น81มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ขึ้นมาเป็นไอ้นั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะมีคนดูคลิปที่ไม่ใช่คลิปนี้แต่เดี๋ยวรอบ 18:30 น.นั้นท่านจงอย่าพลาดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ดราม่าบอลเชิญยิ้มหลังจากที่ได้ทำการถอดหน้ากากเฟสชิลด์นั้นก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนั้นบอกว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะคอมจึงเกิดปรากฏการณ์เสียชีวิตต่างๆนานาอะไรนั้นก็สุดแท้แต่ว่ากันไป ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครอยากให้เกิดนั้นของจริงนั้นอาจจะหมายถึงไอ้เบือกปูหรือเปล่านั้นท่านก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะแล้วกูพูดทำไมวะ อ๋อผมพูดเพื่อบอกให้ประชาชนทั้งหลายอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีโดยฮิตเลของเราจะส่งเข้าประกวดหรือจะส่งออกนั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้ครับท่านเป็นไอเดียระดับสมองฝังชิปพยายามเตือนแล้วอย่าให้มันหายสุดท้ายหายก็เลยกลายเป็นชิปหายครับท่านส่วนพี่จันละพีก็ได้มาโพสต์ของอ๋อยังไม่ออกนี่หว่าคิดถึงนักคอมโดยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเห็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ผมเห็นผมยิ่งชอบโดยเพิ่งทำภาพหน้าปกเสร็จไอ้ของผมนั้นมันจะช้าไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยเมื่อกี้อันนี้ของภาพหน้าปกอันเมื่อกี้แล้วก็ไม่บันทึก ปุ๊บแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านี้อันที่เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นี้สำหรับคลิปแต่เดียวเนี่ย ก็คืออันนี้ครับผมเอ้ยไม่ใช่อันนี้ของเมื่อวานนี่ว่าเอ้ยโอ้หลอนแล้วเว้ยตอนนี้ เอาชิบหายหายไปไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อมาแล้วครับผมโดยตอนนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้ออกมาซัดรัฐบาลอย่างโง่ให้มากก็ไม่มีในข่าวแต่อย่างใดโดยอันนี้เป็นคลิปรอบ 18:30 น.ส่วนรอบนี้ไม่ได้มาแถลงเรียนข่าวแต่อย่างใดครับท่านแค่มาทักทายท่านทั้งหลาย ได้หายคิดถึงหรือว่าผมคิดถึงท่านนั้นก็ไม่อาจแน่ใจ โดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้พอยิ่งเห็นก็ยิ่งรักนะครับท่านผู้ชมยังสวยอยู่เลยอ่ะต่างจากอ๋อจะไปเรียกต่างจาก EA นั่นก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้นั่นมันเป็นอีหอกหาซีนหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้โดยตั้งชื่อคลิปวันนี้ในหน้าปกชูวิทย์ซัดหากมีวัคซีนนะค่อมคง อะไรเอ่ยจะเขียนว่าคงไม่ตายนั้นก็กลัวว่า YouTube มันจะทำให้คลิปผมนั้นติดเหลืองอีกก็อาจที่จะซวยได้ส่วนยิ่งลักษณ์ส่งกำลังใจลิ้วล้อตู่ดิ้นซึ่งก็หมายถึงไอ้โง่หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ไอ้โบ้นะรู้สึกว่าจะขยันเป็นพิเศษหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีเดินตามตู่ทักษิณชินวัตรอย่างงู้นอย่างนี้นั้นแลมโบ้นั้นรักทักษิณก็สรุปคืออยู่ที่ไหนนายตายหมดก็แนะนำให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นระวังมันจะงาบหัวท่านไปแดกหัวกระบาลก่อนที่ท่านจะรีบด่วนตายไปในไม่ช้านั้นก็ต้องระวังไว้ด้วยนะเพราะว่าผมเป็นห่วงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายที่เคยหลั่งไหลเข้ามาฟังครั้งแรกนั้นอาจจะเห็นว่าผมอ่านข่าวบ้าบอคอแตกแบบนี้มันจะมีคนมาฟังได้หรือเปล่านั้นก็อาจจะมีครับท่านถ้าเกิดท่านกดติดตามนั้นก็มีคนมาหลงฟังแน่แต่ถ้าเกิดไม่กดติดตามนั้นก็ กดติดตามเถอะครับอันนี้จะได้ ขอร้องอย่างหน้าด้านๆเลยก็ว่าได้เดี๋ยวตอนนี้ 18:12 น.ยังได้อีก10 นาทีนิดๆก่อนที่จะไปเตรียมตัวเข้า 18:30 น. กูใส่ถูกยังว่าสูตรอ๋อถูกแล้ววันนี้หลังจากไอ้สีน้ำเงินนี้หลายวันแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนสักที ติดตามครับโอ้คุณมงคลขอบคุณครับผมโอ้ครอบครัวจุดๆหมู่10โอ้ ลูกที่สร้างความเฮฮาได้ ลุงที่สร้างความเฮฮาได้จากไปแต่ลุงที่สร้างความจังไรยังอยู่ครับน้องนัทไอ้จุดๆโดยนักคอมควรอยู่ส่วนไอ้ตู่ควรตายหรือเปล่านั้นท่านก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะโดยวันนี้อาจจะตอนแรกนั้นจะออกคลิปเร็วกว่านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเกิดปรากฏการณ์คารากะซังเพิ่งเอาสูตรไปซักแล้วก็เพิ่งจะได้สูตรส่วนสูตรตัวนี้ก็อ๋อกูมีหลายตัวแล้วนี่หว่าช่วงนี้ก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะใช้อะไรต่อแต่ว่าสีดำนี่ผมไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติไม่ใส่สีดำวันนี้นั้นเดี๋ยวประชาชนบางกลุ่มอาจจะหาว่าผม ไม่ใช่ครบซ้อนอาจจะบอกว่าใส่เสื้อซ้ำมึงไม่มีเงินซื้อเหรอ ก็ต้องเรียนขอแถลงไว้ตรงนี้เลยว่าไม่มีเพราะว่าตอนนี้มุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเป็นทางการดาราสลิมเป็นควายก็ยอมอุ้ยตายแล้วตายแล้วคนหวังดีบอกออกมาแบบนี้ผมก็ไม่อาจจะ ผมอยากจะเดินไปบอกคนหวังดีว่า แต่ไม่พูดถูกต้องหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านแต่ที่ทราบแน่ๆขณะนี้นี่เวลา 18:13 น.เดี๋ยวจะทำเสียงปีชาทรัพย์โสภาแล้วก็สุทธิชัยหยอดเล็กน้อยถึงปานกลาง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปี โอ้ยเดี๋ยว สมัครสุนทรเวชยังไงแล้ววะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปี หลังจากที่มีการแถลงนโยบายก็ตอนนี้ก็เกิดปัญหากระกระสังอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแล้วก็พี่คนที่ใช้ภาษาจีนก็ได้บอกว่าเรื่องไอ้อลัชชีสมินรกมีไหมครับ วันนี้ไม่น่าจะมีนะครับโดยวันนี้นั้นเตรียมตัวไม่ทัน โดยว่ะลืมไปเลยว่าตอนนี้นั้นไอ้อารัชชีสมินรกซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยขณะนี้ถ้าเราฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครขณะนี้เวลาตายนะครับ จบข่าวปีชาทรัพย์โสภาอ่านอันนี้ก็เป็นเสียงสองสไตล์นะครับท่านผู้ชมระหว่างปีชาทรัพย์โสภาผสมกับสุทธิชัยยุนหรือว่าสุทธิชัยหย่อนนั่นเองแต่ตอนนี้เริ่มไม่หย่อนแล้วครับท่านเพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวขึ้นทุกทีแล้วนั้นก็ต้องสวัสดีท่านทั้งหลายอย่างเป็นทางการทั้ง320กว่าคน312คน330คนทำไมมันสลับกันแบบนี้วะเลข ก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปก็ต้องขอขอบคุณที่มานั้นก่อนโดยจะทำคลิปไลฟ์สดคิดไว้ว่าตอนเช้าอยากจะทำทุกเช้าเลยแต่มันเสียเวลากับตั้งภาพหน้าปก มาทานข้าวครับน้องนัดลาบเป็ดสงสัยพี่ AABB นี่ใช่พี่นันที่อยู่ชลบุรีหรือเปล่าเนี่ย บอกพี่มาช้านะน้องนัดทุกวันเลย พี่มาช้าแต่พี่ก็มานะก็ต้องสวัสดีพี่ไว้ด้วย เราก็ยังฮอตไม่เบาเว้ยอย่างน้อยก็ยังมีคนมาหลงฟังตั้ง300กว่าคนไม่เหมือนกับไอ้เบื้อกตูแม่มึงเอ้ยอยู่หน้าจอทีวีไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะทำไมประชาชนไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ฮะทำให้โควิดระบาดอย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเรียกว่าเป็นรายการคืนความสวยคนในชาติหรือเปล่านั้นก็อาจจะเรียกแบบนั้นได้หรือเปล่านั้นก็ใช่กับแม่มันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆนะค่อมจากไปแล้วส่วนในคนที่อยู่ ไอ้คนที่ควรอยู่นั้นก็ดันเสียชีวิตไอ้คนที่ควรตายนั้นก็ยังอยู่เป็นปรสิตสังคมอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนเพนกวินตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้เข้าโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะพูดข่าวมากไม่ได้เดี๋ยว <laughs> ตอนแต่เดี๋ยวจะไม่มีอะไรพูดไม่ใช่อะไร ชูวิทย์อัดรัฐบาลเพิ่งตื่นเมื่อกี้ใช้เวลานานเหลือเกินกว่าจะตั้งชื่อคลิปที่ไม่ใช่คลิปนี้นะไอ้คลิปไอ้ไลฟ์สดที่จะออกไปตอนนั้นน่ะ ชูวิทย์อัดรัฐบาล ต้องขีดค่าเยอะเลยอ่ะตั้งชื่อคลิปอย่างเดียวนี่ใช้เวลาก็เกือบ20 นาทีแล้วอ่ะ ชูวิทย์อัดรัฐบาลเพิ่งตื่น อีกอันหนึ่งก็ชูวิทย์เหน็บแรงหากมีวัคซีนนะค่อมคงยังอยู่ที่จริงผมอยากเขียนว่าคงไม่ตายแต่ว่าเดี๋ยว YouTube หาว่ามีเนื้อหาความรุนแรงส่วนยิ่งลักษณ์ส่งกำลังใจ ส่วนแล้วก็ไอ้โบ้จอมทรยศสวนทันควันก็ไม่อยากจะไปเอ่ยชื่อมันเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกรดต่ำไปหน่อยโดยได้เป็นแค่ กูจะพูดยังไงมา โดยกดหัวให้จนแล้วทำไม่ได้อ๋อ ทำให้จนแล้วแจกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจอันนี้โค้ดมาแรกเลย ค่อมควรอยู่แต่ใครไม่รู้อ่ะควรตาย ก็อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครแต่อย่างใดนะอาจจะหมายถึงไอ้ตู่ที่มันเป็นเพื่อนผมหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้โดยตอนนี้อาจารย์ศิโรตม์เป็นอย่างไรบ้างวะเนี่ย ก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้คนน้อยครับท่านแล้วแต่เดี๋ยวคลิปอันนี้นี่ผมอาจจะปิดเป็นส่วนตัวก่อนถ้าเกิดไม่ปิดเป็นส่วนตัวหลังจากที่จบการแถลงเรียนไขในการทักทายไปนี้นั้น ก็จะไม่มีประชาชนทั้งหลายนั้นมาดูคลิปที่ผมพึ่งใจนั้นไว้นี้ไลฟ์สดที่กำลังออกอยู่ส่วนในนี้นี้ตั้งค่าเวลาไว้แล้วก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยหากท่านทั้งหลายยังว่างนั้นก็ไปกดไลค์กันก่อนได้แล้วก็กดตั้งค่าการแจ้งเตือนตรงนี้มันก็จะเด้งหรือจะไม่เด้งแล้ววะอ๋อเด้งตั้งค่าช่วยแจ้งเตือนปุ๊บมันก็จะเด้ง ก็ต้องจับตามองว่าจะมีใครมากด dislike อีกอย่างมากมายก่ายกองหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ โดยเอา ไลฟ์ราชมัมเรือนจำคลองเปรมเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ชีพทำคำวิเศษโอ้
ของผมก็ ถ้าจำไม่ได้ก็ทักกันได้นะคะ
อ๋อแม่เพนกวินได้ทำการโกนหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้โบไม่ใช่โบตี้ จากช่องเฟนทอล์กตอนนี้ก็ได้ทำการโกนหัวตามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่ไม่ต้องติดตามตอนนี้ อ่านคอมเมนต์สักหน่อย แล้วอีกคนหนึ่งหายไปเลยเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าอยู่ฮ่องกงเป็นแฟนคลับช่องผมตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยเขาอยู่ที่ ประเทศอะไรสักอย่างแล้วว่าเกาหลีไต้หวัน ฮ่องกงอะไรสักอย่างชื่ออาอูหายไปเลยตอนนี้ส่วนพี่สุพรรณบุรีนสสทสวัสดีครับพี่บอกนัดสวัสดีครับสวัสดีจ้ะ อยากฟังนายกพูดภาษาอังกฤษฮะ yes no okay เฮ้ทำเฮ้เฮ้ทำ you do will yes no โอเค good night ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนั้นอันนี้ไม่ใช่คำหยาบคายแต่อย่างใดโดยได้มีไอ้ตัวหนึ่งเป็นผู้ชายบอกว่า yes ส่วนผู้หญิงบอกว่า no ผู้ชายก็บอกโอเค good night เลยสรุปคือไม่มีลูกสักทีนะไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคนหวังดีบอกมีสลิม2ตัว โอ้โห กูไม่รู้กูป่วย โทษอันนี้ไม่ใช่ด่าใครนะอันนี้เป็นชื่อของพี่คนหนึ่งบอกนัดพูดเร็วพอๆกับอาจารย์ศิโรตม์เลยแต่ว่าอาจารย์ศิโรตม์นั้นพูดเร็วนั้นเขาพูดเร็วแบบมีสาระนะครับแต่ว่าของผมนี่พูดเร็วแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเร็วหรือเปล่าสาระแทบไม่ค่อยจะมีอย่างที่ท่านทั้งหลายแถลงเรียนบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ อ๋อเมื่อกี้กำลังเล่าแล้วก็ลืมไปอีกแล้วว่ายังเล่าไม่จบสาเหตุที่ต้องปิดไอ้นี่เป็น ส่วนตัวก่อน ตอนแรกหลังจากที่การไลฟ์สดนี้จบไปนั้นก็เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่กดปิดเป็นส่วนตัวนั้นก็จะเกิดปัญหาการแย่งยอดวิวนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติไม่เก็บเป็นส่วนตัวปุ๊บ ทีนี้มันจะไปตีกับคลิปไอ้นี้ที่กำลังจะออกแล้วทีนี้คนจากจะกดเข้ามาดูคลิปนี้ก็จะสลับกันอันนี้ ก็ทีนี้ยอดวิวก็จะล่วงกูดลูดกาวกันเลยทีเดียวก็อาจที่จะเป็นไปได้ครับท่าน 18:20 อ๋อได้อีกสักครู่ ไม่ค่อยมีคนพูดอะไรเลยลุงพูดอ๋อ น้ำเย็นเย็นใจก็สวัสดีท่านทั้งหลายด้วยโดยเราก็ต้องมาเช็คก่อนตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์กลับมาทันเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่ใจทำไมมันแสงอะไรมันส่องตานักหนาโดยแถวบ้านท่านอาจจะมืดแล้วแต่ทำไมแถวบ้านผมมันยังสว่างอยู่ก็ไม่อาจแน่ใจได้ครับท่านแต่ที่แน่ใจตอนนี้เดี๋ยวเช็คก่อนโอ้ยใครวะหน้าตาดีเหมือนกันเว้ยขึ้นอ๋อเรานี่เองโอ้ พอเจอผมปุ๊บข้างบนรู้สึกอารมณ์เริ่มจะดีพอเลื่อนลงมาแม่มึงเอ้ยเจอทวีสินโรคจิตกูโผล่เลยหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชม
น้าค่อมนะครับมีคนออกมาพูดมากขึ้นเรื่อยๆว่าถ้ารัฐบาลจัดหาวัคซีนให้ทันนั้นน้าค่อมคงไม่เสียชีวิตครับ
พี่เหมียวก็สวัสดีด้วยครับพี่
เมื่อวานนี้นะครับการเสียชีวิตของน้าค่อมงานศพผ่านไปเรียบร้อยแล้วคนไปดูกันทั้งประเทศนะครับเพราะว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่ากรณีของน้าค่อมนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของน้าค่อมคนเดียวแต่ว่าเป็นภาพสะท้อนถึงระบบ
เดี๋ยว 18:30 นาทีมาพบกันนะครับ อันนี้ไลฟ์สด เดี๋ยว 18:30 นาทีพบกันนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมต้องเตรียม ข่าวก่อนแล้ว